สนับสนุนโดย บัตรเดบิตกสิกรไทย ลายโดราเอมอน 3 มิติและผองเพื่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นในภาคเช้าไปพร้อมๆกันครับในวันนี้วันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2558 อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับภาพรวมของเช้าวันศุกร์ตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาในวันนี้นะครับศุกร์ที่ 13 ยังคงเห็นการแกว่งของระดับดัชนีแน่นอนว่าวันนี้พยายามจะขึ้นไปยืนเหนือระดับ 1,620 ให้ได้นะครับแต่ว่าการแกว่งตัวเกิดขึ้นในช่วงเช้าครับแต่ว่าการแกว่งขึ้นไปเสร็จปุ๊บดูเหมือนจะปะทะแนวต้านแถวระดับ 1,620 ครับยังไม่สามารถผ่านไปได้ก่อนที่จะเห็นสัญญาณการแกว่งตัวขึ้นลงแบบนี้เกือบจะตลอดในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาและแน่นอนครับวันนี้ทำจุดสูงสุดในระหว่างวัน 1,619 จุดในขณะที่ด้านล่างยังไม่หลุด 1,600 จุดนะครับอยู่ที่ระดับ 1,611 จุดบรรยากาศเส้นเด็กไทยล่าสุดในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาปิดตลาดทำการเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับช่วงครึ่งเช้าตอนนี้เส้นเด็กสามารถบวกขึ้นมาแต่เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ 0.56 จุดครับในขณะที่ระดับดัชนีนะครับอยู่ที่ระดับ 1,613.96 จุดครับส่วนภาพรวมของมูลค่าการซื้อขายแน่นอนว่าปิดตลาดในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาพยายามจะให้ขึ้นไปถึง 30,000 ล้านหลายวันแล้วก็หลายช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าดูเหมือนว่าการซื้อขายในช่วงสัปดาห์นี้นะครับจะเฉลี่ยอยู่แถวประมาณ 25,000 26,000 ล่าสุดวันนี้ปิดครึ่งเช้าไป 27,000 กว่าล้านบาทครับ ขยับมาดู5อันดับหลักทรัพย์กันบ้างครับ5อันดับหลักทรัพย์วันนี้ที่มีการซื้อขายสูงสุดแน่นอนว่ากลุ่มรับเหมาก่อสร้างเริ่มกลับมาอีกแล้วนะฮะอย่าง ITD ครับวันนี้บวกขึ้นมาได้อีกประมาณเกือบ 5% หรือ 40 สตางค์ครับราคาหน้ากระดาษล่าสุด9บาท15 สตางค์ตามมาด้วยในกลุ่มเดินเรือหรือ TTA นะครับวันนี้บวกขึ้นมา 7% ครับ1บาท20 สตางค์ราคาหน้ากระดาษล่าสุดอยู่ที่16บาท70 สตางค์ True วันนี้เริ่มเห็นสัญญาณการปรับขึ้นมาบ้างนะครับวันนี้บวกขึ้นมาอีก20 สตางค์ราคาหน้ากระดาษล่าสุด14บาท20 สตางค์ครับ TBI PL หรือ TBI Poline นะครับวันนี้ปรับลดลงไปประมาณ 2% หรือ 6 สตางค์ราคาหน้ากระดาษล่าสุด2บาท90 สตางค์และตัวสุดท้ายครับ InTouch วันนี้บวกขึ้นมาได้อีก75 สตางค์ราคาหน้ากระดาษล่าสุด83บาท50 สตางค์ครับ ฉะนั้นภาพรวมของบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะครับไปวางกลยุทธ์พร้อมๆกันว่ากำลังจะหมดสัปดาห์นี้แล้วครับวันศุกร์วันนี้สัปดาห์หน้าภาพรวมของเซ็นเด็กจะเป็นอย่างไรแล้วก็ครึ่งบ่ายนี้วางกลยุทธ์ก่อนที่จะมีการปิดตลาดแล้วไปเทรดในช่วงสัปดาห์หน้าได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมๆกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์บริษัทหลักทรัพย์ CIMB ครับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลครับสวัสดีครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูจากบรรยากาศการเทรดการซื้อขายในวันนี้ประเมินยังไงบ้างครับคุณธีรศักดิ์ครับดูเหมือนว่าการแกว่งตัววันนี้ยังอยู่ในแถวๆระดับประมาณ 1,620 แล้วก็ประมาณ 1,610 แถวๆนี้ฮะ
ครับก็ในแง่ของภาพในสัปดาห์นะครับ
ครับ
สัปดาห์นี้เนี่ย แนวรับสำคัญนะครับที่ 1,600 จุดเนี่ยก็ทดสอบนะครับแล้วก็ดีดตัวเนี่ยกลับขึ้นมาได้นะครับซึ่ง
ครับ
มองว่าเป็นสัญญาณในเชิงบวกนะครับสำหรับทิศทางในช่วง 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ
ครับ
เรายังคงคาดหวังนะครับการขึ้นนะครับทะลุผ่านแนวต้านที่ 1,620 นะครับเพื่อขึ้นต่อไปทดสอบไฮเดิมนะครับที่ 1,650 จุดนะครับสำหรับ SET Index ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแนวรับสำคัญที่ 1,600 เนี่ยเราคาดว่าตัวของ SET Index เนี่ยทดสอบแล้วก็ยืนได้นะครับถือว่าเป็นแนวรับสำคัญที่เราเชื่อว่าการปรับฐานเนี่ยน่าจะสิ้นสุดไปแล้วนะครับแล้วก็คาดหวังให้ทะลุผ่าน
ครับ
1,620 นะครับ SET Index จะมีโอกาสขยับขึ้นต่อได้ครับผม
ครับฉะนั้นมุมมองว่าจะมีการปรับลดลงหลุดจากระดับ 1,600 จุดนี่น่าจะค่อนข้างน้อยพอสมควรแล้วไหมฮะ
ใช่ครับเท่าที่ดูแรงซื้อในช่วงวันพุธนะครับแล้วก็ต่อเนื่องกับเมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ
1,600 ถือว่าเป็น แนวรับสำคัญนะครับแล้วก็
ครับ
การต่ำกว่า 1,600 จุดเนี่ยลงไปเนี่ยแรงขายถือว่าไม่เยอะครับผม
ปัจจัยเสี่ยงยังพอมีอยู่บ้างไหมครับคุณธีรศักดิ์ครับ
สำหรับปัจจัยนะครับผมยังคิดว่าในเรื่องของตัวกรีซก็ดีนะครับหรือว่าตัวของ UK มันมีทางออกใน เขาเรียกว่ามันมี แนวโน้มนะครับว่าจะออกในทางที่ดีนะครับผมแล้วก็ตัวที่เรากำลังจับตาอยู่ก็คือตัวเรื่องของราคาน้ำมันนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวนะครับทดสอบบริเวณ52เหรียญนะครับซึ่งผมคิดว่าราคาน้ำมันตอนนี้เนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่จะขยับขึ้นนะครับเหนือ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแนวโน้มขาลงนะครับที่ 52 ถึง 53 เหรียญนะครับเพื่อขึ้นไปแถวๆ58
ครับ
เหรียญนะครับซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นในช่วง 1-2 สัปดาห์ข้างหน้าเช่นกันครับผม
ครับแต่ดูเหมือนว่ากลุ่มใหญ่อย่างกลุ่มพลังงานก็ยังไม่กลับมานี่จะถือว่าน่าสนใจไหมครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ตัวของ พลังงานนะครับผมยังคิดว่าราคาตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นระดับที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของปตท.หรือว่าตัวของปตท.สผ.นะครับซึ่งราคาน้ำมันเนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่เนี่ยเกิดขึ้นนะครับคาดหวังแค่ให้ทะลุผ่านขาลงขึ้นมาได้เนี่ยผมคิดว่าภาพของการขยับขึ้นของหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยมันจะทำให้
ครับ ครับ ครับ
SET Index มีโอกาสขยับขึ้นได้ต่อเนื่องครับผม
จังหวะย่อของปตท.ใช้เป็นจังหวะทยอยสะสมได้ไหมครับ
ก็ยังคิดว่าน่าสนใจอยู่นะครับแนวรับดูที่100โทษครับ362กับ360นะครับเป็น
ครับ
แนวรับนะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยอยู่ที่380นะครับคิดว่าในแง่ของการขยับขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบได้เช่นกันครับ
ครับ ครับในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างน่าสนใจไหมครับวันนี้ ITD ดีดตัวขึ้นมาอีกแล้วฮะ
สำหรับ ITD นะครับถือว่าเป็นลักษณะของการเกิดสัญญาณซื้อนะครับทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับแนวรับสำคัญให้ไว้ที่9บาทนะครับแล้วก็ในรอบนี้
ครับ ครับ
ITD นะครับจะมีโอกาสลุ้นทดสอบนะครับแนวต้านที่บริเวณ 10 บาทครับผม
ครับนี่ถือว่าจะเป็นการดึงมาทั้งกลุ่มเลยไหมครับหรือว่าน่าจะเป็นสัญญาณซื้อเฉพาะในตัว ITD อย่างเดียวครับ
ครับสำหรับกลุ่มก่อสร้างนะครับก็ถือว่าเป็นลักษณะของการเข้าเก็งกำไรอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
ตัวหุ้นนะครับในกลุ่มก่อสร้างเนี่ยที่เราสนใจเนี่ยเราสนใจตัวของ Stecon นะครับที่ในแง่ของแนวรับตอนนี้นะครับที่บริเวณ
ครับ
25 ถึง 25.5 เนี่ยเมื่อดูจากโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจนะครับเมื่อเทียบกับอิตาเลียนหรือว่าตัวของCK นะครับ
ครับ
สเตคอนนะครับมีโอกาสที่จะขยับขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ 27 นะครับหรือ 27.75 ที่เป็นไฮเดิมที่เขาทำเอาไว้นะครับเมื่อเทียบกับอิตาเลียนไทยหรือว่า CK สเตคอนถือว่ายังเคลื่อนไหวในค่อนข้าง laggard อยู่ครับผม
ครับยังค่อนข้าง laggard นะครับสำหรับ Stecon นะครับ ในกลุ่มเดินเรือครับวันนี้ TTA ขึ้นมาตามมาเป็นอันดับ2นะฮะ
ครับสำหรับตัวของ TTA นะครับในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะดีดตัวขึ้นไปแรงสักนิดหนึ่งนะครับให้ระวังแนวต้านที่บริเวณ
ครับ
17 บาทนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแนวต้านของแนวโน้มขาลงใหญ่ของเขานะครับซึ่งในช่วงสั้นผมยังคิดว่าอาจจะยังทดสอบนะในช่วงสั้นนะครับทดสอบที่
ครับ ครับ
17 เนี่ยอาจจะยังไม่ผ่านนะครับแล้วก็เราให้มีการย่อตัวสัก 16.50 หรือว่า 16.20 เนี่ยค่อยเป็นจังหวะในการกลับเข้าไปซื้อผมก็คิดว่าตัวของ TTA เองรอย่อจะน่าสนใจกว่าครับผม
ครับฉะนั้นบรรยากาศในช่วงบ่ายนี้วางกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ สำหรับในช่วงบ่ายนะครับยังให้ภาพรวมนะครับของ SET Index เนี่ยมีโอกาสที่จะขยับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ลุ้นทดสอบแนวต้านที่
ครับ
1,620 ต่อนะครับโดยที่
ครับ
หุ้นในกลุ่มก่อสร้างนะครับกับพลังงานเนี่ยคิดว่ายังมีโมเมนตัมในเชิงบวกนะครับแล้วก็ กลุ่มธนาคารก็ยังน่าสนใจนะครับ ตัวของ KTB นะครับ
ครับ
รอบนี้นะครับเคลื่อนไหวเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเมื่อเทียบกับแบงก์ด้วยกันนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับไปทดสอบไฮที่
ครับ
24 ถึง 24.50 ได้เช่นกันครับผม
24 ถึง 24.50 นะครับ ฉะนั้นบรรยากาศถ้าเป็นในช่วงสั้นๆแบบนี้มีสัญญาณอะไรที่จะบ่งบอกไหมครับต้องวาง trailing stop ไว้ไหมครับสำหรับการปรับตัวลดลงถ้าหากว่าจะเป็นลักษณะของ trading ครับ
ในแง่ของการ trading นะครับถ้า SET Index ยังเคลื่อนไหวเหนือระดับ 1,600 จุดได้นะครับ
ครับ
การเก็งกำไรหรือว่าการเข้าซื้อยังสามารถทำได้นะครับคิดว่าภาพรวมของ SET Index เนี่ยมีโอกาสที่จะทำ new high เหนือ 1,650 จุดได้อยู่ครับผม
ครับได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นมุมมองของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายนี้นะครับกรอบบ่ายคุณธีรศักดิ์ยังคงประเมินเอาไว้นะครับว่าแน่นอนว่าน่าจะยังสามารถพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ 1,620 ในขณะที่ภาพรวมของลักษณะในช่วงบ่ายนี้ถ้าใครเป็นลักษณะของการ trading นะครับให้ประเมินจุดแนวรับไว้ที่ระดับ 1,600 จุดถ้าหากว่ายังไม่หลุดยังคงสามารถเป็นลักษณะของการเก็งกำไรในช่วงระยะสั้นได้ฉะนั้นภาพรวมในช่วงนี้แน่นอนว่าถ้าหากว่าเป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นไปถ้าหากว่าปรับฐานเสร็จตามที่มีการคาดการเอาไว้จากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ก็มองไว้นะครับว่าจะไปทดสอบแนวต้านบนที่เป็นไฮเดิมที่ระดับ 1,650 ในขณะที่ภาพรวมของกลุ่มก่อสร้างกลุ่มพลังงานและก็รวมไปถึงกลุ่มแบงก์ยังคงน่าสนใจในช่วงนี้ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในภาคบ่ายนี้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับใครติดตามไม่ทันติดตามย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT และอย่าลืมเข้าไปคลิกไลค์ได้ที่แฟนเพจ Stop Loss ได้เช่นเดียวกันครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบดิตประทุมตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ